ครับ สวัสดีครับ พามาดูการทำงานของทีมงานครับ ดั้มซิ่งดินระเบิดครับ นี่เรายืนคู่ครับ ยืนคู่ นี่หมักไฟกับเจ้า PC 130 ส่วนรถดำของเราครับ นี่ทีมงานป๋าสุน นี่ขนาดสองคันยังรอนิดหนึ่งนะครับ นี่คิดดูว่าระยะทางการวิ่งหรือว่า นี่จะคล่องขนาดไหนครับนี่ ปีนี้ถือว่า ดีมากเลย ดินมันแห้งดี นี่ออกเลยครับ เข้าออกเข้าออกเลย อย่างหมักไฟนี่ ก็ถือว่าแรง อ๋อมาเงียบ ไปแนวไหนล่ะหัวหน้า ไป ใส่ดินประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ยืนคู่คู่ เอาไปไหนแล้วหัวหน้า อ๋อ มันติดกระบะ นี่ระดับอาจารย์ครับระดับอาจารย์ มีการโรยรองพื้นก่อน นี่ เดี๋ยว นี่ มาเข้าเข้ามามาเข้าอยู่นี่แหละ เอา นี่อาจารย์ชายครับอาจารย์ ชายบ้านนาเย้ นี่มาอยู่นี่ไม่กล้ากลับบ้านเลยครับนี่ กลัวไม่ทันเขาครับนี่กลัวเที่ยวได้ไม่ทันเขา ผมบอกว่าอยู่ทีมนี้เขาลุกทำงานนะครับเขาไม่ได้นอนตื่นสายทำงานครับ เขาตื่นแต่เช้าทำงานกันถ้ามัวแต่กลับบ้านนี่ก็ ไม่ทันเขาแน่นอน นี่เลยไม่กล้ากลับบ้านเลยครับนอนบ่อ ถ้ากลับก็ แล้วแต่ครับเดี๋ยวก็งานหมูหมูทั้งนั้น วันละ30เที่ยวนู่นครับนู่นดู <laughs> ทำหน้าเละๆจ้องแล้ว เมื่อวานก็30ขั้นต่ำก็29นะครับนี่ นี่รถก็จะขุด เข้าขุดออกเลยไม่มีการรอ แมคโครก็ไม่ให้รอนะครับเราจะ ดูงานว่า ให้คล่องนะครับพยายาม เอาให้มันคล่อง กินข้าวกินปลาก็ต้องรีบนะครับช่วงนี้น้ำขึ้นเราเขาเรียกอะไรน้ำขึ้นให้รีบตัก อย่ามัวโอเอ ช่วงนี้งานกำลังออกครับไม่ว่าแต่กี่ทีมงานก็ งานวิ่งกันตลอด สูตรอาจารย์จักรนี่อาจารย์จักรใส่ดินเปียกติดกระบะเขาโรย ดินเอาไว้ให้ก่อน โอ้แจ๋วหรือว่า มันวิ่งไม่ไกลครับวิ่งไม่ไกล สามารถ เข้าออกเข้าออก นี่ ดูครับ นี่เก่าแต่แจ๋วครับ นี่ใครจะมองว่า ยังไงนะครับเล่นรถเก่า ไม่ทันกินยังไงผมไม่สนครับนี่ดูครับดูทีมผมนี่ ถามว่าเก่ามากไหมไม่มากนะครับมันก็พอทำงานได้นะครับ นี่เข้าระบบหมดแล้ว เดี๋ยวหาที่ร่มยืนนอน โอ้ สะ นี่ออกเลยครับออก มาไม่ต้องรอครับตักใส่ตักใส่จวด นี่ลูกรังก็มีครับใครจะเอา นี่ตักก็ลึกได้เหมือนกันนะนี่ โอ้ยน้องต้นอะไรวะ เสียดายประดูหรือเปล่า ไอ้จัก จัก จัก นี่ โอ้ย เฮ้ย เดินไปเปิดไอ้คันนานู้นให้รถมันขึ้นได้นู้นหน่อยหน่อย เออ โอ้ วันนิ่มนิ่ม นี่ ไอ้จัก ปีนี้ได้ลูกน้องมาก็ถือว่าครบนะครับ ครบ แจ๋วมาก หกล้อก็นะครับ ครบ ประจำตำแหน่งครบ มานู่น มีรุ่นเก่ามาคนหนึ่งครับนู่น อันสีขาวมาวันนี้ ใส่ดินครับ ดินสวยมาก โอ้ น้ำออก เอ้ ล้วงเลย ลูกรังก็มีนะครับ ใครหาก็สะกิดมาครับ ขุดสระเสร็จก็ลอกหน้าดินต่อนะครับ นี่ นู่นวางเขตอ่อนครับ โอ้ เสียดายต้นไม้ว่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้ผู้มากประสบการณ์มาช่วยอีกหนึ่งคน แล้วก็ลูกน้องประจำเราก็ นี่ก็ถือว่าลงตัวครับ ปีนี้ลงตัว นี่ใครมีงานสะกิดบอกมานะครับ เราพร้อมจบนะครับ งานเล็กงานใหญ่เราถือว่าได้หมดอ่ะ <laughs> นี่เอาต้นไม้ออกไปก่อนครับ ลากต้นไม้ออกไปก่อน เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน โอ้ มาเร็วแต่ว่าขนาดตักสองคันเนี่ย วิ่งไม่ไกลครับ เจองานแปลง 500 เที่ยว นี่ เอาลากไป แบบนี้รถดำชอบ โน่นมาอีกแล้ว โน่นก็ตามมาอีกแล้ว เฮ้ย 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 เร็วเนี่ย เฮ้ย มา <laughs> เจอรุมแล้วครับ จารย์จักร เสร็จเลยไง นี่แบบนี้งานคล่อง รถดำมา รถดำ ไอ้แมคโครตัก นี่ สุดจัดเลย เฮ้ย กินข้าวก่อนเลย เออ เดี๋ยวให้กินข้าวก่อนเลยครับ เอา สวัสดีครับ คลิปนี้ เอ้ย ให้มันเหวี่ยงออกไปพ้นนะจักร เอา เดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ